สวัสดีครับ ครับ ตอนนี้คนงานกำลังทานข้าวนะครับ ตอนนี้ เหลือเทล็อกเดียวแล้วนะครับ ครับ เทล็อกนี้เสร็จก็จะเสร็จแล้วนะครับ ทั้งหมด สามพัน ตารางเมตรนะครับ เราเทอ้อมมาหมดแล้วนะครับ ตอนนี้คอยคนงานทานข้าวนะครับ เดี๋ยวเราจะลงมือกันแล้วนะครับ เราลงมือแต่เช้าเหมือนเดิมนะครับ รถปูนมาสองโมงนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เหลือตัดจอยนะครับ หยอดยางนะครับ เดี๋ยวเราเทนี้เสร็จเราก็จะตัดจอยหยอดยางนะครับ เราก็จะเสร็จงานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลงมือก่อนครับ ตอนนี้กำลังไล่เก็บหินออกนะครับ แล้วก็จะปูไวเมดนะครับ ตอนนี้เข้าหูช้างก่อนนะครับ นี่นะครับ หูช้างที่เราทำนะครับ ทำเหมือนกันกับ กับฝั่งทางนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็จะทำเหมือนกันเลยนะครับ ตอนนี้กำลังไล่ เก็บหินออกแล้วปูไวเมดนะครับ จะได้ผูกเหล็กจอยนะครับ มาแล้วนะครับ คันแรกนะครับ วันนี้เราจะเทกันทั้งหมด สามสิบ คิวนะครับ นะครับ ตอนนี้คันแรกมาแล้วนะครับ พระอาจารย์มายืน ดูงานด้วยนะครับวันนี้ ว้าว เสร็จเป็นหนึ่งคันแล้วนะครับตอนนี้ นะครับ ออกไปแล้วนะครับคันหนึ่งนะครับ ตอนนี้คันที่สองนะครับ ตอนนี้เหลือห้าคิวสุดท้ายนะครับปิดแบบนะครับ เราก็จะเสร็จนะครับจบงานนี้นะครับ งานที่วัดนะครับ สามพัน ตารางเมตรนะครับวันนี้เราก็จะเสร็จแล้วนะครับ เหมือนเดิมครับห้าคนนะครับ ห้าชีวิตนะครับ จนเทมาถึงวันสุดท้ายนะครับก็จะ จบแล้วนะครับ ลุงแสบก็ปาดคนเดียวนะครับ สามพัน ตารางเมตรนะครับ ขอปิดแบบครั้งสุดท้ายครับ ตอนนี้ไล่ขัดเปิดหน้านะครับ วันนี้เราขัดเสร็จก็เสร็จแล้วนะครับ นะครับตอนนี้เราขัดมาเกินครึ่งแล้วนะครับ เหลือประมาณสิบเมตรแล้วก็จะเสร็จแล้วนะครับ ส่วนด้านนี้เราเก็บแบบขึ้นรถแล้วนะครับ เราทยอยขนของกลับแล้วนะครับ กำลังเคลียร์ของขึ้นรถนะครับ นี่นะครับที่เราเทมานะครับ ทั้งหมดรวมแล้ว สามพัน ตารางเมตรครับ ใช้เวลาหลายวันอยู่เทียวครับ ประมาณ สิบสาม วันนะครับ มีทีมงานอยู่ห้าคนนะครับ ครับวันนี้เราคงจะต้องฝากกันไว้แค่นี้นะครับ กับทีมงานนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คอยติดตามเรานะครับ ว่าเราจะไปทำอะไรกันอีกนะครับ แต่ที่วัดนี้เราเสร็จแล้วนะครับ สามพัน ตารางเมตรนะครับ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ